สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สู่คนครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวตึ๋งอีกเช่นเคยครับ เป็นบรรยากาศตอนเช้าครับแดดแจ่มๆเลยครับ มื้อนี้บ่าวตึ๋งก็มีงัว งัวท้องที่สองครับ ท้องได้แปดเดือนกว่าแล้วครับเดือนหน้าออกลูกเลยครับ ไปจะผ่านการตรวจท้องจากบ่าวตึ๋งเรียบร้อยครับ แปดเดือนกว่าครับพี่น้องครับ เพิ่นเป็น ลูกผสมเทียมมาครับในท้องครับสมพ่อดีอีกต่างหากครับเป็นบามันครับ มาทดอครับมาทดอ สมวันที่สิบเก้ากุมภาครับออกวันที่สามสิบพฤศจิกายนครับ เดือนหน้าครับออกแน่นอนครับ แปดเดือนกว่าครับงวดตัวนี้ครับ ความสูงเพิ่น ร้อยยี่สิบครับ เพศดำเงาหางใหญ่ๆครับ นมสีเต่าครับบ่ทกบ่ถอนครับรับประกันตำหนิครับงัวตัวนี้ครับ เป็นงัวสีแดงสดๆครับลูกตัวที่สองอยู่ในท้องครับ บ่าวตึ๋งเปิดไว้ในราคา สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย ครับสำหรับงัวท้องตัวนี้ครับ เป็นงัวสดๆครับ น่าซื้อน่าเลี้ยงครับกับราคานี้ครับ เพศกับเพศดำครับ เพศเริ่มบวมเริ่มย่านนะครับนมเริ่มร่มเต้าแล้วครับครับสำหรับงัวทองตัวนี้ครับ แปดเดือนกว่าครับพี่น้องครับแปดเดือนกว่าครับ เพิ่นอยากตื่นกล้องแน่เนาะครับเนาะตื่นเสียงเบาตึงครับ แปดเดือนกว่าครับ เชื่องอยู่ครับตัวนี้ครับจับได้บายได้ครับ เป็นงัวสดๆครับลูกตัวที่สองอยู่ในท้องนะครับเด้อ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย สนใจติดต่อบ่าวตึ๋งเข้ามาได้ครับรับประกันตำหนิครับงัวตัวนี้ครับบ่ทกบ่ถอนครับ ที่สำคัญคือสมพอดีมากครับ มาถ้าดอครับสมที่เดียวติดเลยเด้อครับเด้อ โอ้หายากครับงัวช่วงนี้ครับงัวกับงัวทองนี่ครับ งัวทองผสมพอดีๆแนวนี้ครับหายากครับช่วงนี้ครับ ราคาเบาๆครับ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย ครับ บ้านนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ สนใจติดต่อบ่าวตึ๋งเข้ามาด่วนครับ โอ้สดแห้งครับงัวตัวนี้ครับ ที่สำคัญคือเพิ่นท้องครับแปดเดือนกว่าครับ บ่าวตึ๋งได้ทำการเปลี่ยนเข้าให้เรียบร้อยครับเพื่อความสวยงามครับ พี่น้องเอาไปก็สิบ่ได้ยากหาเข้ามาเปลี่ยนอีกครับ เปลี่ยนเข้าก็บ่แม่นเรื่องง่ายนะครับบางตัวก็ยากอยู่ครับ บางตัวก็ง่ายบางตัวก็ยากครับ งัวอยากจอยแน่ครับช่วงนี้ครับผู้เฒ่าค้างคอครับเป็นงัวเลี้ยงธรรมชาติครับ ที่สำคัญคือเพิ่นท้องแปดเดือนกว่าครับ นมสีเต้าครับ เบิ่งเล็บครับพี่น้องครับเล็บครับ กับเล็บงามๆคอขางามๆครับ เบิ่งครับรายละเอียดครับนมสีเต่านะครับเด้อรับประกันตำหนิครับ บ่ทกบ่ถอนครับ สวงสุดสวงจมบ่มีครับ ไปย่าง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  เบิ่งครับพี่น้องครับ ราคานี้หายากครับกับงัวท้องแปดเดือนครับแปดเดือนกว่าครับ สนใจเฝ้าโทรติดต่อบ่าวตึ๋งเข้ามาด่วนครับสิบ่ทัน เอฟ ซี ทั้งหลายครับ สนใจติดต่อเข้ามาด่วนนะครับเด้อเบิ่งงัวเบิ่งรายละเอียดแล้วสนใจติดต่อเข้ามาด่วนครับ โทรหาบ่าวตึ๋งได้ครับ ตลอดยี่สิบสี่ครับ เบิ่งครับ โอ้น่าซื้อแฮงครับงัวตัวนี้ครับ กับราคาเบาๆครับสามหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับกับงัวท้องแปดเดือนกว่าครับ เงาหางใหญ่ๆครับ ถ่ายสูงร้อยยี่สิบครับ เบิ่งเอาครับพี่น้องครับ สุดท้ายนี้บ่าวตึ๋งก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เด้อครับเด้อ สวัสดีครับ